สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ กลับมาสู่ Dump Station อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร avldo นะครับ เป็นตัวละครที่ก็เหมือนโจเซฟอะครับ แต่แบบตัวนี้มันเป็นผู้ใช้ Stand อะเนาะ คงน่าจะเข้าใจครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันเกิด bug คือเกมนี้เวลาเป็น bug อะครับ มันจะ ไม่เหมือนเกมอื่นที่ต้องออกแล้วเข้าใหม่ เกมนี้คือกลับมานี่เลยได้เหมือนเดิม ตัวแรกก็ดีเหมือนเดิมเลยครับทำ3ทำ knockback ด้วยครับ อันนี้ทำ knockback อาจจะให้ดูรูปร่างของ Stand ก่อน นี่ มา skill แรก Fire Breath มันจะไม่เหมือนแบบออร่าทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นไฟแทนนะครับ 0.7 skill ที่ 2 Inner Crate เป็น skill grab เหมือนกันนะครับแต่จะทำ damage 3 แล้วก็ทำเตะเป็น 7 แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ ผมจะลงมาตรงข้างล่างนะ เพราะว่า skill ตรงที่ 3 ตรงนี้มันเป็น Red Bar มันเป็น skill ultimate Cross Fire Hurricane เป็นการแบบทำยังไงอะเหมือนหมุนตัวแล้วก็ทำให้เหมือนมี ลูกศรมายิงโดนตรงนี้ครับทำ damage 5 แล้วก็ติดพิษ 5 ครั้ง ไม่ใช่ติดไฟ 5 ครั้งมันก็จะทำร่วมกันเป็น 20 Cross Fire Hurricane แบบ Special อะ เป็นการเหมือนถ้าเหมือนศัตรูไม่เดินอะจะทำการเสกให้ไอ้ลูกศรเนี่ยมันมาอยู่ใต้ล่าง แต่ว่าถ้าเหมือนเดินอะถ้าเหมือนมีคนเดินอยู่เนี่ย มันโอกาสที่จะแบบมันจะหลุด ไวมากเลยครับ ไวมาก มันจะหลุดได้แบบโอกาสมีเยอะมาก skill สุดท้าย Red Bind คืออันนี้มันไม่มีแบบ ท่าไม้ตายนะครับ มันจะเป็นการเหมือนหมุนตัว เนี่ยแบบนี้ คือแม้แต่แบบคุณจะ aim ไปตรงไหนมันก็จะมาโดนศัตรูอยู่ดีทำ damage 6เป็นการเหมือน stun นะครับ เดินได้แต่เดินช้า ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าเดี๋ยวผมสอน แบบอะไรอะเรียกอะไรวะสอน combo ก่อนแล้วกัน ต่อย ไฟ ไฟได้เสร็จ Fire Hurricane ตุ้ม ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ แบบอย่าไม่ต้องโดนก็ได้ครับ ถ้าเหมือนโดนตรงนั้นเสร็จอะ ให้ต่อย ถ้าเหมือนโดนไอ้ skill Special Hurricane อะให้ต่อยไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ใช้ Inner Cage แล้วก็ใช้ Red Bind ครับในการต่อแต่ว่า เพื่อแบบไปต่อ skill ต่อใช้ Red Bind แล้วค่อยใช้ Fire Breath อีกรอบ แต่ถ้าไม่ได้ก็มากสุดก็ต่อยครับเดี๋ยวจะมาที่แบบ skill ใช้ Red Bind ก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ถ้าเอาไว้1-1นะครับ ให้แบบใช้ Red Bind ถ้า1-1ก่อนอะแนะนำให้ใช้ Red Bind ก่อนนะครับRed Bind ต่อย Fire Beat Crossfire Hurricane แบบนี้แล้วก็ต่อมาที่ตรงนี้ แล้วก็ตี แบบนี้ ตายไปเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวน่าจะลงอีกสักรอบหนึ่งครับ แบบตอนนี้คือผมอยากชอบในการลงคลิปอะครับ ต่อไปผมจะลองทำแบบ game mode ทุกๆ game mode ว่ามีอันไหนบ้าง มียังไงบ้าง ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้ผมต่อนะครับขอบคุณมากเลยครับ แล้วผมคิดว่าแบบถ้าเหมือนผมควรไปใช้ CapCut ต่อหรือว่าแบบใช้ไอ mobizen ต่อนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ แบบตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปลองศึกษาแบบการตัดต่อดูอะไรอย่างนี้ครับ แล้วแบบจะลองเหมือนลองใช้เงินนะครับ ใช้เงินที่ผมมีอยู่เนี่ย เอาไปสุ่มตัวละคร ไม่ใช่ไปสุ่ม skin นะครับ จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ แต่ขอเก็บตังค์สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปศึกษาตัวละครต่อนะครับ ถ้าคลิปนี้น่าจะต้องเป็นประโยชน์สักใครบางคนไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาเฮ้ยหายไปเลยอะ กลับมา